ครับวันนี้เข้ามาเยี่ยมพระอาจารย์บุญยสิทธิ์ สุทธิจิตโต แห่งสถานปฏิบัติธรรมโกษาสายย้อยวัดพระธาตุบ่อส้ม ซึ่งท่านอาพาธตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล มา สองสามวันแล้วนะครับ สี่วันแล้วพักมาสี่วันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้น จากตอนแรกนั้นก็ ทราบว่าเป็นเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดตีบเลือดเลี้ยงสมองไม่เพียงพอก็เลย วูบไปเนาะตอนนี้เข้ามารักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ศูนย์ลำปาง ตึกสิทธิเกษมชั้นที่แปด แผนก ห้องเลือดห้องเลือดครับหากว่าท่านใดที่ทราบข่าวจะมาเยี่ยมก็สามารถเข้ามาติดต่อขอเยี่ยมได้เวลาเยี่ยมตั้งแต่เที่ยงไปเที่ยงถึงบ่ายสองและอีกรอบหนึ่งก็สิบแปดนาฬิกาถึงสองทุ่มนะฮะก็แจ้งข่าวมาให้ทุกคนทุกท่านได้รับทราบกันครับ ซึ่งท่านก็ได้ ป่วยด้วยโรคที่ไม่คาดคิดนะครับเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเป็นของธรรมดาแต่ว่าการเจ็บป่วยนั้นก็สามารถรักษาได้ก็ขอให้ท่านพระอาจารย์ หายเร็วหายวันหาย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาเหมือนเดิมมาเป็นที่พึ่งของสาธุชน มา เป็นผู้นำในการปฏิบัติจิตภาวนาต่อไปแห่งพระธาตุบ่อส้มขออนุโมทนาสาธุ ครับตอนนี้พระอาจารย์ก็ยัง พูดได้อยู่นะแต่ไม่ไม่ไม่ชัดก็จะไม่ไม่ไม่ขอพูดแล้วก็ได้ไม่เป็นไรครับครับขอให้พรอายุวโนสุขังพลังเด้อ
ตามศึกษามาสองสามครั้งนะ มาไม่ได้
หาที่จอดรถยาก
มันสภาพบางทีมันก็ดีอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าว่า สอนพักจุดเนี้ย พยาบาล
ค่ะ